สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวังท่าพระ Vlog ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านไปชมนิทรรศการเนื่องใน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีนิทรรศการแสงสานศิลป์ The Light of Artistic Life งานศิลป์บูชาครูโดยศาสตราจารย์กิตติคุณปรีชาเถาทองครับไปชมกันเลยครับ หลังจากที่เข้ามาในบริเวณห้องสมุดแล้วนะครับภาพแรกที่จะเห็นเลยเนี่ยก็จะเป็นภาพที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เลยสำหรับคนที่รู้จักศาสตราจารย์กิตติคุณปรีชาเถาทองนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าศาสตราจารย์กิตติคุณปรีชาเถาทองได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับผลงานที่โดดเด่นของท่านและเป็นภาพจำของนักสะสมหรือว่าคนในวงการศิลปะก็คือเป็นภาพที่เป็นภาพจิตรกรรมที่วาดสถาปัตยกรรมไทยนะครับแล้วก็มีแสงและเงาตกกระทบเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งภาพแรกที่จะเห็นเลยนะก็จะเป็นภาพนี้เลยครับเรียกว่าภาพแสงสุวรรณภูมิวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นลายเซ็นของอาจารย์อย่างชัดเจนเลยนะครับว่านี่แหละครับภาพของศาสตราจารย์กิตติคุณปรีชาเถาทองนะครับซึ่งมีความน่าสนใจมากนะครับ อีกรูปหนึ่งที่น่าสนใจคือรูปนี้ครับผมเป็นรูปที่วาดวัดนะครับซึ่งเป็นวัดโพ แล้วความน่าสนใจคือใช้สีน้ำวาดลงบนกระดาษครับวาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับทุกท่านก็ประมาณสักห้าสิบกว่าปีที่แล้วซึ่งก็จะเห็นเลยว่าเป็นภาพที่แตกต่างจากงานศิลปะในปัจจุบันของอาจารย์ปรีชานะครับก็ อาจารย์บอกว่าภาพนี้เป็นภาพที่อาจารย์ใช้หัดวาดภาพแรกๆค้นหาตัวตนแรกๆนะครับสำหรับท่านที่อยากจะดูภาพแนวอื่นๆของอาจารย์ปรีชาเนี่ยภาพนี้ก็เป็นภาพที่บอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นกันนะครับเป็นภาพสีน้ำที่ยังไม่มีทฤษฎีแสงเงาอย่างที่เราเคยเห็นในปัจจุบันเป็นภาพที่อาจารย์กำลังค้นหาตัวตนอยู่ในตอนนั้นนั่นเองถัดเข้ามาอีกสักนิดนึงนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตขายของกันสักนิดนึงนะครับสำหรับ ภาพบูชาครูศิลป์พีระศรีผลงานโดยศาสตราจารย์กิตติคุณปรีชาเถาทองนะครับภาพภาพนี้นะครับก็สร้างขึ้นเนื่องในวาระ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับซึ่งภายในภาพเนี่ยเราก็มีตัวอย่างภาพให้ดูใส่กรอบไว้อย่างสวยงามนะครับภายในภาพนะครับก็เป็นแผนที่ประเทศอิตาลีแผนที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็หน้าของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับในภาพเนี่ยก็มีการ run number ไว้พร้อมลายเซ็นศาสตราจารย์กิตติคุณปรีชาเถาทองลงวันที่ไว้นะครับเป็นวันศิลป์พีระศรีครับซึ่งภาพนี้นะครับจัดทำขึ้นจำนวนจำกัดนะครับเพียง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ภาพเท่านั้นนะครับรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะสมทบทุนส่งเสริมการดำเนินงานนะครับเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาให้แก่คณะจิตรกรรมประติมากรรมและก็ภาพพิมพ์นะครับซึ่งภาพนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับที่หอสมุดวังท่าพระนะครับแล้วก็ที่คณะจิตรกรรมประติมากรรมและก็ภาพพิมพ์นะครับซึ่งนี่เลยเรามีเบอร์โทรแจ้งไว้ให้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับคนที่สั่งซื้อในช่วงนี้นะครับก็รับไปเลยนะครับภาพพิเศษอีกหนึ่งภาพครับภาพแสงสุวรรณภูมิวัดพระศรีรัตนศาสดารามภาพแรกที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เลยซื้อในช่วงนี้นะครับรับไปเลยครับซึ่งภาพเนี่ยเราก็ ให้เป็นพิเศษแล้วก็มีจำนวนจำกัดเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะได้ภาพสวยๆไปสะสมนะครับก็ต้องรีบมาสั่งซื้อได้ที่หอสมุดวังท่าพระและก็คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ของเรานะครับผม ครับสำหรับนิทรรศการแสงสารศิลป์เนี่ยจริงๆความหมายก็จะเป็นเหมือนการพูดถึงครูบาอาจารย์นะครับที่เป็นผู้ที่สั่งสอนวิชาความรู้ทางด้านศิลปะนะครับเป็นแสงที่ส่องทางไปสู่การเป็นศิลปินของศาสตราจารย์กิตติคุณปรีชาเถาทอง ภาพทั้งหมดนี้นะครับก็เลยเป็นเหมือนครูของอาจารย์นะครับเพื่อบูชาครูด้วยนะครับอย่างภาพทางด้านนี้นะครับ นี่ภาพนี้เลยก็เป็นภาพที่อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพที่จัดจำหน่ายด้วยนะครับภาพนี้นะครับเป็นภาพที่มีชื่อว่าบูชาครูศิลป์พีระศรีหนึ่งร้อยสามสิบสองปี เป็นภาพที่เพิ่งทำในปีนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมาดูความสวยงามของภาพขนาดเต็มๆนะครับก็มาดูได้ที่หอสมุดวังท่าพระเป็นภาพแผนที่อิตาลีนะครับแล้วก็แผนที่ประเทศไทยแล้วก็ ใบหน้าของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับว่านิทรรศการเนี่ยไม่ได้บูชาแต่ครูศิลป์พีระศรีอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นการบูชาครูศิลปะทุกท่านของอาจารย์ปรีชาเถาทองเพราะฉะนั้นก็จะมีภาพไฮไลท์อีกหนึ่งภาพนะครับที่บอกเล่าเรื่องราวนะครับของครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าครูตั้งแต่สมัยเรียนที่เพาะช่างนะครับผ่านภาพนี้เลยครับ ภาพนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่าภาพคลองบางกอกน้อยนะครับเป็นภาพขนาดยาวที่จัดแสดงอยู่นะครับเป็นเทคนิคการใช้ปากกาสีน้ำเงินวาดเป็นลายเส้นนะครับเป็นแผนที่ของ คลองบางกอกน้อยรวมถึงเกาะรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับก็จะบอกพื้นที่สำคัญสำคัญที่อบรมสั่งสอนอาจารย์ให้เป็นศิลปินในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริเวณบางกอกน้อยนะครับที่เป็นบ้านของอาจารย์นะครับ หรือว่าเป็นบริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือพระบรมมหาราชวังวัดโพนะครับที่อาจารย์ใช้เป็นครูในการวาดภาพต่างๆแล้วก็มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะมาดูนะครับแล้วก็ตีความหมายของภาพนี้กันได้นะครับที่หอสมุดวังท่าพระของเรานะครับ และเนื่องจากเป็นนิทรรศการที่จัดโดยห้องสมุดของเราเนี่ยเราก็เลยพยายามหาหนังสือนะครับที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอาจารย์ปรีชาเถาทองมาจัดแสดงด้วยนะครับอยู่ที่ในตู้นี้เลย สำหรับในตู้แรกเนี่ยเราก็จะเน้นไปในเรื่องของสูจิบัตรนิทรรศการต่างๆนะครับที่อาจารย์เคยส่งเข้าประกวดซึ่งมี การแข่งขันครั้งหนึ่งครับที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยของเราก็คือการจัดแสดงศิลปกรรมแห่งชาตินะครับซึ่งอาจารย์ปรีชาเถาทองเนี่ยก็ได้ส่งเข้าประกวดถึงสี่ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลถึงสี่ครั้งเลยซึ่งเราก็ได้เอาสูจิบัตรนิทรรศการฉบับจริงนะครับมาจัดแสดงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งภายในสูจิบัตรเนี่ยก็จะมี ภาพของ อาจารย์ปรีชาเถาทองที่ส่งประกวดในปีนั้นด้วยแล้วก็ คิว อาร์ Code ที่สามารถสแกนอ่านฉบับเต็มได้นะครับก็สามารถมาสแกนดูว่าปีนั้นใครส่งอะไรแล้วใครได้รางวัลกันบ้างนะครับในยุคที่ศาสตราจารย์กิตติคุณปรีชาเถาทองส่งเข้าประกวด และมาในตู้ที่สองเนี่ยเราก็พยายามบอกเล่าเรื่องราวของอาจารย์ปรีชาที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์ศิลป์พีระศรีอย่างหนังสือเล่มแรกเลยเนี่ยก็อาจารย์พูดเล่าเกี่ยวกับบุคคลสำคัญแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของของอาจารย์ปรีชาเถาทองนะครับซึ่งในนั้นก็จะมีนี่เลยครับศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีด้วยเช่นกันนะครับและนำไปสู่การเป็นองค์ปาฐกในปีหกสองในวันศิลป์พีระศรีนะครับก็ได้วาดรูปแล้วก็ จัดนิทรรศการต่างๆ ก็มีรูปอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับที่วาดโดยอาจารย์ปรีชาเถาทองนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามและอาจจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ส่วนในตู้สุดท้ายเนี่ยเราก็เก็บผลงานวิชาการของอาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยานิพนธ์ตอนปตรีปโทของอาจารย์นะครับ ซึ่งมีลายเซ็นของอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ศิลป์อย่างเช่นอาจารย์ชลูดนิ่มเสมอ อาจารย์ทวีนันทขว้างอยู่ในวิทยานิพนธ์นะครับ หรือหนังสือทฤษฎีแสงและเงาของอาจารย์เล่มแรกนะครับ ที่อาจารย์เขียนขึ้นนะครับ นี่ก็จะพูดถึงทฤษฎีแสงและเงาหลังจากที่อาจารย์ตกผนึกไว้แล้วนะครับ ว่าความเข้าใจเกี่ยวกับแสงและเงาของอาจารย์เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เล่มสุดท้ายเลยเป็นหนังสือที่รวบรวมผลงานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับของอาจารย์เนี่ยเป็นเล่มใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งหนังสือทั้งหมดเนี่ยจัดแสดงอยู่ในห้องสมุดแล้วก็สามารถยืมใช้บริการได้ที่หอสมุดวังท่าพระมหาวิทยาลัยศิลปากรของเราเลยนะครับ ชมภาพกันแบบ สอง มิติไปอย่างจุใจแล้วนะครับ เรามาดูภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันบ้าง กับโมเดลสื่อผสมที่อาจารย์ทำขึ้นแล้วก็นำมาจัดแสดงณที่นี่นะครับ ไปดูกันเลย สำหรับโมเดลที่จัดแสดงอยู่เนี่ยก็จะมีประมาณ สี่ โมเดลด้วยกัน อย่างอันแรกที่อยากให้ชมเนี่ยก็จะเป็นภาพที่เป็นโมเดลเรื่องศาสนสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิครับ อันนี้ถือว่าเป็น Artist Book ของหอสมุดวังท่าพระครับ ที่ทำขึ้นนะครับ โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทองครับ จริงๆมีสถานที่จริงนะครับ อยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ อันนี้เป็นโมเดลที่ย่อลงมานะฮะ ซึ่งทุกชิ้นเนี่ยเป็นโมเดลที่มีสถานที่จริงหมดเลย อย่างที่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ สถานที่จริงเนี่ยสูงประมาณ หก เมตรเลยด้วยกันนะครับ แล้วก็ชื่อผลงานว่าประตูสู่ปัญญาสถาบันเทคโนโลยีผลิตสุมิผลนะครับ ซึ่งของจริงเนี่ยก็สูงมากเลยทีเดียว แต่อันนี้ก็จำลองเป็นโมเดลนะครับ ให้เราดูกันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา หรือชิ้นนี้นะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ กับผลงานที่จัดแสดงอยู่ ก็คือแบบจำลองของเสาที่ไอคอนสยามนะครับ ที่ออกแบบโดยศาสตราจารย์กิตติคุณปรีชาเถาทอง ซึ่งที่ไอคอนสยามเนี่ยก็มีถึง สี่ ต้นด้วยกันนะครับ นี่ก็จำลองมาให้แล้วนะครับ ไปเห็นแบบชัดๆกันตรงนี้เลย หรืออยากเห็นของจริงก็ไปชมกันได้ที่ไอคอนสยามนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็เป็นโมเดลนะครับที่อันนี้เรียกได้ว่าเป็นงานครูนะครับ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยชื่นชอบวัดสุวรรณารามมากนะครับ ก็เลยใช้โมเดลตัวนี้เป็นเหมือนรูปแบบในการจำลองแสงและเงาอาจารย์จะใช้แสงนะครับส่องลงมาที่ตัวโมเดลนี้แล้วก็ดูว่าแต่ละช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้า แปดโมงเช้าแสงตกกระทบช่วงไหนอะไรยังไงครับ ก็ เอาไปวาดนะครับ ซึ่งก็เป็นโมเดลที่คล้ายๆแบบเป็นงานครูของอาจารย์ปรีชาเถาทองอีกทีหนึ่งนะครับ และที่ผมพาไปชมในวันนี้นะครับ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนิทรรศการเนื่องใน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีแสงสารศิลป์ The Light of Artistic Life โดยศาสตราจารย์กิตติคุณปรีชาเถาทองเพียงเท่านั้นนะครับ จริงๆ ภายในนิทรรศการเนี่ยยังมีภาพหรือว่าโมเดล และก็หนังสืออื่นๆที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ จริงๆเรายังมีส่วนของการบรรยายพิเศษประกอบนิทรรศการโดยศิลปินเนี่ยผ่านทางไลฟ์ Facebook เพจ ห้องสมุดวังท่าพระของเราไว้ด้วยนะครับท่านที่สนใจอยากจะรู้รายละเอียดของการบรรยายประกอบนิทรรศการก็สามารถไปฟังที่ไลฟ์ของเราได้นะครับแล้วก็ทุกท่านที่มาในช่วงนี้นะครับนอกจากนิทรรศการแสงสารศิลป์ที่ห้องสมุดแล้วนะครับก็ยังมีนิทรรศการที่ตึกคณะสถาปัตย์ตึกจิตรกรรมนะครับตึกของมัณฑนศิลป์และก็หอศิลป์ท้องพระโรงของเรานะครับทั้งหมดเนี่ยก็มีนิทรรศการถึงห้านิทรรศการด้วยกันมาที่เดียวได้ชมนิทรรศการถึงห้านิทรรศการด้วยกันนะครับครั้งนี้นะครับรายการวังท่าพระวอของเราก็ต้องขอลาไปก่อนครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวไปชมที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ